ซื้อขนมเลย เย้
แม่ค้าอันอันแม่ค้าอันนี้จักบาท
อันนี้เพลงค่ะอันนี้
เอาแพงอีกแล้วแม่ค้าอันอันนี้ละจักบาท
อันนี้ก็เพลงค่ะ
โอ้ยมีแต่ของแพงๆอันนี้ละแม่ค้า
อันนี้ก็เพลงค่ะ
อ้าวบ่ได้เด้อโตเกียวเฮา
อันนี้ก็เพลงค่ะ
โตเกียวบ่ได้หรอกเฮามีแต่ของแพง
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวพี่มีแป้งอยู่มีแป้งสองเรื่องอยู่ ในแป้งโน่น ไหนแป้ง
ๆโอ้ได้ขายบ่เนาะมื้อนี้
นี่ค่ะอันนี้ไม่แพงค่ะอันนี้ไม่แพงค่ะไปเลยค่ะ
โอ้ โอ้จักบาทแม่ค้าน่ะ
สองบาทจ้าอันนี้ไม่แพงจ้ะ
สองบาทเลยค่ะแม่ค้า
ไป ไปค่ะ อุ้ย
อุ้ย
โตเกียว
มัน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 
หมดหมดหมดมาใส่หมด
ใส่ละใส่ละ
พุ่นเต็มอยู่พุ่น
อุ้ยอุ้ย
หมดมาใส่เลยตา
แม่ค้า ของขายเจ้าคือมีหมดบาทนี่แม่ค้า
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยแม่ค้า
อืม
เราไปหาตรงอื่นไหมคะ
หมด โอ้ยหมดขิวหมดขิวแม่ค้าจะไปขายใส่นอบาน
ขายตรงนี้จ้ะ
โอ้ยแม่ค่ะคือบอกมว้นแท้ไหนครับ
โอ
ขายจ้าขายจ้า
อ่ะ
อะไรนะคะ
ขายจ้าขายจ้าได้เลยจ้าขายจ้าขายจ้า
ซื้อจ้าซื้อจ้า
จะแอขายจ้าชื่ออะไรคะ อันนี้ครีมหมดใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เปิด โอ้เดี๋ยวหนูให้นะคะ
เออ
แม่ค้า
ถ้าเรากินอยู่
ฮะ
อันนี้อันนี้
ต้องผิดบ่ บ่เขาเอาไปไว้ในครัวบ่ทันให้กินอยู่
อันนี้อันนี้หมดแล้วใช่ไหมคะ
อันกินหลอดไปกินหลอดอันกินหลอด
สิไปให้ส้มคิดน่ะ
ได้แล้วอันนี้หมดแล้วใช่ไหมคะ
อันกินหลอด
ค่ะค่ะ
หมดแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะ
แม่ค้า จักจักบาทแม่ค้า
สองบาทแค่
สองบาท
แม่ค้าใช้ครีมอะไรทำไมสวยจังเลยคะ
โอ้ยครีมอันนี้นะคะใส่นี้
ใช้ดีไหมคะ
ใช้บีดีบ้า
เขาเรียกว่า
เนี่ยไอ้แบบอากาศร้อนเนี่ยก็ใส่ได้เลยค่ะ
อืม
หอมมาก
ค่ะ
ให้จะเป็นสีสันเนี่ยใสมาก
ทาแล้วเป็นยังไงคะรู้สึกยังไงคะ
โอ้ ย
ทาแล้วเป็นยังไงคะ
ของพี่
โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อค้า
ก็แก้วขอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอแม่ค่ะ
โตเกียวโตเกียวโอ้โตเกียวอย่าแย่งก่อนอ้าโตเกียวขอ
แย่งกันละวันเลย
โตเกียวขอสื่อนะพี่
อ้าวนี่ของพี่ค่ะ
โอ้ยแม่ค้าขี่ที่
โตเกียวจับนี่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 
แม่ค้าขี่ที่ขึ้นมาขายของเนี่ย
อืม
นี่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 
อื
นี่อันนี้อันนี้ไม่บด
ม
อันนี้เขาเรียกอะไรนะครีมอะไรเนี่ย
ครีมโกลักชันโกเกียวนี่เอาไปเลยเอาเอาเลยมันไม่มันไม่หมดหรอก
มันเยอะเหรอ
เหลืออยู่
มันเหลืออยู่เหรอ
เหลืออยู่
แม่ค้าใช้ครีมอะไรคะ
ใช้ครีมมันนี้ค่ะ
เขาเรียกว่าครีมอะไรคะ
ครีมโลชั่นโกเกียวค่ะ
ค่ะมันติดขนไหมคะ
ไม่ติดขนค่ะติดขนมาก
โอ้
หอมไหมคะ
ถ้าถ้าขนออกขนก็ออกอ่ะโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
เรียกขนอีลุงล่ะ
โอ้ยแม่
ขนอีลุงไม่ออกค่ะ ยาวโกเกียว
แม่ค่ะแม่ค่ะคือหนาขาวแต่ขนาดเด็กแท้
โกเกียวโกเกียว
อืมโกเกียว
เดี๋ยวนี้ไงมาใช้ ติ๊กต็อก เลยกดตะกร้าเลย
อืม
โอ้ค่ะค่ะค่ะแม่ค่ะ
พี่ตัวกดตะกร้าเลยนี่ไปเลยที่กดตะกร้าเลย
โอ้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 
แม่ค้าแม่ค้าอย่าตีลูกค้านะแม่ค้า
โอ้ ย กูเกี่ยวเดี๋ยวพี่ไปหาตรงอื่น
โอ้ยแม่ค้ากับขี่ที่น้ำลูกค้าเนาะแม่ค้าขายหยังค่ะคือขี่ที่ค่ะ
โอ้ยโตเกียว
เอาเลยคะ
เอาครีมโคลชั่นโตเกียวค่ะ
บดค่ะ
หมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โน
เอาเอาไหมคะเอาครีมนี้ไหมคะ
เขาเรียกว่าครีมอะไรคะ
เออแต่มีมีอยู่นะคะอันใหญ่
ค่ะ
นี่นี่ค่ะอันนี้
เขาเรียกว่า
ร้อยบาท
โอ้ย
นี่อันนี้ร้อยบาทค่ะ
โอเคค่ะ
เอาไปเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โตเกียวเราบ่เอา
เย้ หนูได้ซื้อของได้แล้วเย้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 หนูได้ตังค์แล้วเย้เย้
โตเกียวเราบ่เอาเราอยาก
โอ้โอ้
เย้
ได้อันเราอยาก
เออเออเออ
เย้เอาอันนี้แพงค่ะแพงค่ะแพงค่ะ
โอ้ ยแม่ค้าขี่ทีเว้ย
โอ้ยแม่ค่ะ
แม่ค้ามาขายยังแม่ค้าขี่ทีเนี่ย
อันนี้ไม่แพงนี่อันนี้แพงค่ะอันนี้แพงค่ะ
ลูกค้าเอายังกับขี่ทีเบิด
อ้าวนี่ก็แพง
<laughs>
แล้วแล้วแล้วอันนี้นี่ค่ะแม่ค้า
แพงค่ะ
เอาแพงอีกแล้วโอ้ยแต่ของแพงๆเนาะแม่
ลูกค้าจะยังกับขี่ทีไหมคะ
อันนี้อันนี้ไม่แพงไปค่ะ
ลูกค้าอยากได้อันนี้นะแม่ค้าอันยังหนาขาว
โอ้ยเอาบททำไมคะไปเลยค่ะอย่าพี่ตะกลับไปอ่ะ
อ๋อแม่ค้าสิกลับละโตเกียวเอ้ยบ่ได้ดอกครีมหนาขาว
โอ้ยบ๊ายบาย ลูกค้าบ๊ายบายแม่ค้าที่ลูกค้าเอา <laughs> โอ้ย
ลูกค้าลูก
ลูกค้าศูนย์
ลูกค้าศูนย์แม่ค้า
ไม่
อุ้ย
ลูกค้าขี่โอ้แม่ค้าขี่ที่เว้ยลูกค้ากับศูนย์แล้วเนาะ
เสร็จแล้ว มาแล้ว
แม่ค้าแม่ค้าอย่าห่วย
เช้าแล้วพี่มาขายตรงนี้
โอ้
ขายก้าขายก้าซื้อเลยจ้า
ซื้อหน่อยจ้าซื้อหน่อยจ้า
ซื้อเลยค่ะ
ซื้อครีมหน้าขาวจ้า
ตาค่ะเอาเอานี้ค่ะ
อยากขาวอยากสวยเหมือนแม่ค้าค่ะครีมอันไหนแม่ค้าใช้คะ
ค่ะตาค่ะ อันนี้ค่ะ
โอ้หรือคะกี่บาทคะ
นี่อันนี้
แม่ค้าติดกระดุมเสื้อหน่อยค่ะแม่ค้าแม่ค้าติดกระดุม
อันนี้ไม่แพงค่ะไปเลยค่ะอันนี้ไม่จ่ายตังค่ะ
แม่ค้าติดกระดุมเสื้อหน่อยค่ะแม่ค้า
แม่ค้าโซนม
ติดกระดุมเสื้อค่ะเร็วๆค่ะเดี๋ยวลูกค้าไม่ซื้อด้วยนะ
เดี๋ยวลูกค้าเห็นนมแม่ค้า
ติดเป็นไหมคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ยังไม่เสร็จครับให้ลุงใส่ให้ไป
เสร็จแล้วค่ะ
ไปให้อีลุงใส่ให้ไปลูกไป
เสร็จแล้ว
โอ้ยแม่ค้าเอ้า
โอ้
นี่ยังนะพ่อเนี่ยอันนี้วู้ยเกือบถึงจะพักป่า
พ่อใหญ่บ่สะบ่บ่ซื้อ
บอกซื้อเลยเดี๋ยวใช้ครีมโลชั่นไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไม่อะ
โอ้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 
ไม่ออกอ่ะมันไม่ออก
โลชั่นอะไรคะเนี่ย
โลชั่นโตเกียวค่ะ
ค่ะรูปรูปรูปให้หน่อยค่ะแม่ค้าอุ้ยขาว
นี่ไม่แพ้สะอาดเลย
โอ้ค่ะ
เด็กก็ไม่แพ้ค่ะ
ค่ะเลยค่ะ
นี่เอาเอาไปเดินทางนะคะ
ขอหอมดูหน่อยนะคะแม่ค้าหอมไหมคะ
อันนี้เอาไปเดินทางไหมค่ะไปเอาเอาไปเดินทางเครื่องบินเลยค่ะเอาไปเลยค่ะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะ
กดตะกร้าเสร็จแล้วก็ไปเลยค่ะ
กี่บาทคะแม่ค้ากี่บาทคะเนี่ย
ไปเลย สองบาทจ้า
สองบาท
อันนี้ไม่แพงจ้ะ
โอ้ยอันนี้ไม่แพง
เอาไปเลยค่ะ
โอ้ ขอบคุณค่ะแม่ค้า
พี่จะนอนนะคะ
เอาแม่ค้า
พี่ปิดตานะคะ
แม่
ขอบคุณค่ะ
แม่ค้าหิวนอนแล้วแม่ค้าง่วงนอนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ค้า ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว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  เดี๋ยว ใจเอลก็เอา
โอ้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 
ใจเอลใจเอล
โอ้โตเกียว
ใจเอลก็เอาให้นี้ให้หนูนะ
ค่ะค่ะ
ใจเอลเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ เดี๋ยวพี่จะเป็นนักร้องนะ
โอ้โตเกียวจะพังของแม่ค้าดิ
จะ กัน ยากันนี้ อุ้ยไม่ไม่นั่นไง ไม่
โอ้
แม่ค้าแปลสภาพเป็นนักโอ
นี่ไม่นี่
เอาร้อง้ค่ะร้องค่ะ
โอ้
เอาเถอะ
เปิดไมค์หรือยังคะ
เปิดไหม
เอาร้องเพลงอะไรคะแม่ค้า
เปิดอะไรอ่ะ
เปิดบ่ได้
นี่ลุง
อีลุง
ไม่
อะไรเหรอลูก
ไม่
อีลุงอีลุง
ไม่ไม่หนูก็ร้องสิ
ลุงเปิด
ไหนดูมันไม่ทานบ่ล่ะมันไม่ทานไหมล่ะ
ลุงเปิดให้หน่อย มันมองมีฟาน
มันตรงนี้ทานมันสิเปิดให้ลูก
ไม่ทาน
ดูลูกสิ
กดรู้ติกดกดตรงนี้
พี่ลุงไม่ลุงนะ
เออ
กดตรงนี้
ลุง
ฮะ
ก็บอกว่า
พี่ไม่
กด
ล้างตู้พี่
เดี๋ยวดูเดี๋ยวลุงจะกดให้เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
กดตรงนี้
เออเดี๋ยวนั่นไง โอ้ยแบตมันเบิดแล้วลูกเนี่ยถ่านมันเบิด เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงซื้อมาให้
สาไปตาทอดใจกำหอนในน้ำตาไหล
ทานมันเบิดบ่ป่า
เธอเอาทำไมไม่เอาอันนี้ให้
อ๋อ
ไม่ป่า
หนูอ่ะ
ค่ะค่ะ
ฮะ
เอาโทรศัพท์ด้วย
ทานมันเบิดบ่
นี่เดี๋ยว
ร้องไปก่อนเดี๋ยวจะให้
พี่
สายโทรทอเป็นขวดเสืออย่าดูกับปลาป้า
ร้องให้เลย
เออ
จะเลย
แอปเปิล
ป้าจะไม่อะไรอ่ะป้าทำไม่เงี้ยเงี้ยใจเป็น